สูตรมีชุดใหญ่ๆเต็มๆและมีสูตรแผ่นเดียวแบบย่อๆฉะนั้นต้องไปทำความเข้าใจเอาล่ะมาดูนะสูตรที่1สูตรการหาปริพันธ์สูตรในนี้มันจะมีสูตรค่าคงตัวสูตรเลขยกกำลังเลขชี้กำลังและสูตรของฟังก์ชันตรีโกณมิติดูสูตรที่1นะครับ integrate 1 dx เท่ากับ x บวก c ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นักศึกษาก็ลอง diff x by dx ได้1 diff c by dx ได้0เพราะฉะนั้น diff ฟังก์ชันทางขวามือจะได้เท่ากับ1ก็เลยการกระทำผันกับ integrate 1 dx เท่ากับ x บวก c เห็นไหมครับสูตรก็มาจากการกระทำตรงข้ามกับอนุพันธ์ เช่นเดียวกัน integrate x ยกกำลัง r dx ในนี้เขาเขียนเป็น r แต่บางสูตรบางเล่มเขียนเป็น x ยกกำลัง n x ยกกำลัง n แต่ครูกลัวว่านักศึกษาจะเข้าใจว่า x ยกกำลัง n n เป็นจำนวนเต็ม ก็เลยเขียนเป็น x ยกกำลัง r มัน r นี้เป็นจำนวนตรรกยะก็ได้ เห็นไหมครับ แต่มีข้อแม้ r ต้องไม่เป็น ตรงนี้แก้ไขครับ r ไม่เป็นลบ1ตรงนี้ครูพิมพ์ผิดครับในนี้พิมพ์ว่า r ไม่เป็น1ต้องแก้ว่า r ไม่เป็นลบ1ครับ integrate x ยกกำลัง r dx r ไม่เป็นลบ1อย่างเช่นดูนะ ตัวอย่างเช่น integrate x ยกกำลัง3 dx นะครับในสูตรเมื่อกี้ก็จะได้ x ยกกำลัง3บวก1หารด้วย3บวก1บวกค่าคงตัว 4ก็จะได้ x ยกกำลัง4ส่วน4บวก 4ที่ได้อย่างนี้เพราะว่ากระทำตรงข้าม นักศึกษาลอง diff ตรงนี้ดูซิเทียบกับ x diff x กำลัง4 by dx ก็ได้ 4x กำลัง3 4กับ4ทอนกันไป เลยเหลือ x กำลัง3นะครับนี่ diff x กำลัง4ส่วน4บวกค่าคงตัว by dx diff ตัวหน้าได้ 4x กำลัง3 4ทอนกันไปเหลือ x กำลัง3 diff ตัวหลัง by dx ได้0เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะได้เท่ากับ f เล็ก x ทั้งนี้ทั้งนั้นยังคลุมกระทั่งเศษส่วนด้วยนะ x ยกกำลังเศษส่วนเป็นจำนวนตรรกยะนะ อย่างเช่น integrate x กำลังลบ5 dx ก็คือเศษ1ส่วน x กำลัง5ก็จะได้ x ยกกำลังลบ5บวก1หารด้วยลบ5บวก1แล้วบวกค่าคงตัว c ก็เท่ากับ x ยกกำลังลบ4หารด้วยลบ4บวก 4ถ้าเอาลงมาเป็นลบเศษ1ส่วน4 x กำลัง4บวก4ครับ ง่ายๆยกเว้น ดีกรีเป็นลบ1ยกเว้นดีกรีเป็นลบ1เมื่อกี้สูตรจะไม่เอา r เป็นลบ1เห็นไหมครับ r เป็นลบ1ไม่เอาอย่างเช่น diff โทษ integrate x ยกกำลังลบ1 dx ต้องเขียนใหม่เป็น integrate เศษ1ส่วน x ยกกำลัง1 dx ซึ่งจะมีสูตรต่อไปมีสูตรนี้ แต่ห้ามใช้สูตรที่2เพราะว่าท่านนักศึกษาใช้สูตรที่2 integrate x ยกกำลังลบ1 dx แล้วนักศึกษาบอกว่าได้ x กำลังลบ1บวก1หารด้วยลบ1บวก1บวกค่าคงตัวนี้ไม่ได้นี่หารด้วย0เห็นไหมครับลบ1บวก1เป็น0ยังไม่นิยามเพราะฉะนั้นสูตรนี้ไม่เอา r ต้องไม่เป็นลบ1ฉะนั้นกรณี r เป็นลบ1ก็จะใช้สูตรนี้ซึ่งมีในสูตรต่อไป เห็นไหมครับ เอาล่ะตอนนี้กำลังพูดเฉพาะสูตรนะยังไม่มีตัวอย่างการ integrate เลยนะครับ ฉะนั้นสูตรที่2ไหมครับสูตรที่2 integrate x ยกกำลัง r dx นะครับ เท่ากับ x ยกกำลัง r บวก1หารด้วย r บวก1บวก c ยกเว้น r ต้องไม่เป็นอะไรครับลบ1ถ้า r เป็นลบ1ใช้สูตรที่3เห็นไหมครับ r เป็นลบ1ก็คือ1ส่วน x กำลัง1 integrate เศษ1ส่วน x dx ก็จะได้ ln absolute x บวก c เราเรียนแล้วไง diff ln absolute x absolute เคยว่าแล้วฉันก็เหมือนกับมันออกมาไม่ว่า x เป็นมากกว่า0หรือ x น้อยกว่า0ออกมาเท่ากับเศษ1ส่วน x แต่ x เป็น0ไม่นิยาม ฉะนั้น diff ln absolute x by dx มันได้1ส่วน x diff c by dx ได้0ฉะนั้น diff ทางขวามือนี้เป็น1ส่วน x integrate ก็ทำย้อนกลับ integrate 1ส่วน x dx ได้อย่างนี้ ในสูตรที่ 3 สูตรที่ 4 ก็ทำนองเดียวกันนะ มาจากการหาอนุพันธ์ integrate a ยกกำลัง x dx a นี่ตัวเลขนะครับ x นี่ตัวแปร ฉะนั้นต้องระวังอย่าง a เป็น 5 integrate 5 ยกกำลัง x dx นักศึกษาก็จะได้ 5 ยกกำลัง x หารด้วย ln 5 บวกค่าคงตัว c เห็นไหมครับ a ต้องมากกว่า 0 ต้องมีเพิ่มเติมอีกว่า a ไม่เป็น 1 เพราะฟังก์ชัน exponential ตรงนี้ตก a ต้องไม่เป็น 1 สูตรนะครับ มานี้พื้นฐานฟังก์ชัน exponential สูตรที่ 5 อันนี้มาตรงๆเลยเราเคยเรียน diff มาแล้ว diff e กำลัง x by dx ได้ e กำลัง x ค่าคงตัว c นะ diff c by dx ได้ 0 ฉะนั้นเป็นการกระทำย้อนกลับผันกลับของการหาอนุพันธ์ เช่นเดียวกันสูตรที่ 6 เราทราบว่า diff cos x by dx ได้ลบ sin x ถ้า diff ลบ cos x by dx มันจะได้บวก sin x นะครับ ฉะนั้น integrate sin x dx เท่ากับลบ cos x บวก c สูตรในนี้บางสูตรได้ตรงๆกับจากการหาอนุพันธ์นะครับ ยังมีสูตรที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 ที่ 11 12 13 14 15 บางสูตรนี้สามารถแสดงได้ในหัวข้อต่อๆไป อย่างเช่นสูตรที่ 8 9 10 11 8 9 10 11 ยกตัวอย่างสูตรที่ 8 integrate tan x dx เท่ากับลบ ln absolute cos x บวก c สูตรนี้แสดงได้ในหัวข้อ 5.2 ครับ ขอโทษในหัวข้อ 5.1.2 ข้างล่าง ครูเขียนกำกับไว้ สูตร 8 9 10 11 จะแสดงในหัวข้อ 5.1.2 เดี๋ยวนะตัวเลขขอแก้ไขไม่ใช่ 5.1.2 ในหัวข้อ 5.2 ครับ 5.2 อันนี้ 5.1 5.2 มันจะมีเทคนิคการ integrate นะครับเอาล่ะ เช่นเดียวกันนี่15 สูตรแล้วนะ 15 สูตรนี้บางสูตรได้ตรงๆจากการหาอนุพันธ์ แต่บางสูตรแสดงในหัวข้อต่อไป จริงๆแล้วบางสูตรที่เขายังไม่เขียนตรงนี้ เขาจะเขียนในหัวข้อต่อไปแต่ครูอยากเขียนอยู่ที่เดียวกันให้นักศึกษาเห็นไว้แล้วบางสูตรที่ไม่ใช่ทำตรงข้ามกับอนุพันธ์ตรงๆก็สามารถแสดงได้โดยใช้เทคนิคการ integrate เอาละต่อไปก็จะเป็นของฟังก์ชันไฮเพอร์โบลิกซึ่งเราสอบมาแล้วไง ฟังก์ชันไฮเพอร์โบลิก diff